แค่ สามสิบ วิก็ทำให้พูม่ายอดขายพุ่งไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เปเล่สวมรองเท้าของพูม่ามาตลอดทัวร์นาเมนต์จนถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ต้องพบกับเปรู เขาก็ทำเรื่องแปลกๆก่อนช่วงคิกออฟ โดยเขานั้นขอผู้ตัดสินชาวเบลเยียมก้มผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อย และวินาทีที่เปเล่ก้มลงไปผูกเชือกรองเท้ากล้องถ่ายทอดสดก็ซูมเข้าไปใกล้ๆจับภาพของเขานั้นเป็นเวลา สามสิบ วินาที ก่อนที่จะลุกขึ้นมาเขี่ยบอลเริ่มเกมตามปกติ และถึงแม้ยุคนั้นทีวีจะเป็นแบบอนาล็อกแต่ด้วยความเป็นฟุตบอลโลกยังไงมวลมหาประชาชนก็ได้เห็นภาพนี้ทุกทวีปอย่างแน่นอน เกมดังกล่าวบราซิลชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ผ่านเข้าสู่รอบรองไปพบกับอุรุกวัย แต่ประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ สื่อหลายสำนักประโคมข่าวพร้อมกันว่าพูม่าจ่ายเงินให้เปเล่ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามสิบสามจุดหก ล้านบาท เพื่อแลกกับการก้มผูกรองเท้าทั้งสองข้างก่อนเริ่มเกม แถมยังจ่ายให้กับทีมถ่ายทอดสดซูมภาพเข้าไปใกล้ๆอีกด้วย ซึ่งพูม่าออกมาเผยว่าช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สตั๊ดรุ่นคิงที่เปเล่ใส่มียอดขายพุ่งกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก